มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ปธ.ศาลรัฐธรรมนูญเคลื่อนไหวด่วน ปมคลิปเสียงนายกอุ๊งอิ๊ง และฮุนเซน ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่โรงแรมสยาม แคมปินสกี้ กรุงเทพ นายนครินทร์ เมฆไตรรัตน์ ประธานศาลรัฐธรรมนูญ ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีนายมงคล สุรสัจจะ ประธานวุฒิสภาได้ยื่นคำร้อง ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย สถานะความเป็นนายกรัฐมนตรีของนางสาวแพทองธารชินวัตร สิ้นสุดลงเป็นการเฉพาะตัว ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคสาม ประกอบมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ วงเล็บสี่ และวงเล็บห้า หรือไม่ จากกรณีที่ปรากฏคลิปเสียงสนทนากับสมเด็จฮุนเซน ว่าวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมเรามีการนัดประชุมไว้ล่วงหน้า ซึ่งจะมีการตัดสินคดีเกี่ยวกับกฎหมาย วิธีพิจารณาความอาญาขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่ วันนั้นก็เป็นวันที่ลงมติมีคำพิพากษาในคดีดังกล่าว ส่วนเรื่องที่ร้องเรื่องของคลิปเสียงตนยังไม่ได้ดู ตอนนี้อยู่ในกระบวนการรับเรื่อง ขอให้กลับไปที่สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญ เพื่อดูหนังสือทั้งหมดว่าเป็นตามขั้นตอนถูกต้องหรือไม่ ส่วนวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมจะมีการพิจารณาเรื่องของคลิปเสียงได้หรือไม่นั้น นายนครินทร์กล่าวว่ามีความเป็นไปได้ ตอนนี้ต้องให้คณะตุลาการตรวจเอกสารครบถ้วนก่อน ซึ่งหากมีพิจารณาก็จะออกเป็นสองทาง คือรับหรือไม่รับ แต่หนึ่งกรกฎาคมจะมีคำสั่งเลยหรือไม่นั้นยังไม่ทราบ ทุกครั้งที่เราประชุมต้องมีองค์คณะครบเก้าคน หนึ่งกรกฎาคมจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่นั้น นายนครินทร์กล่าวว่าไม่จำเป็นต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่เสมอไป ซึ่งเราก็จะดูว่ามีข้อเท็จจริงว่าการหยุดปฏิบัติหน้าที่จะทำให้เกิดความเสียหายหรือไม่ ซึ่งที่ผ่านมาก็มีที่เรารับคดี แต่ไม่ได้สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สำหรับคดีอยู่ในความสนใจของเราก็ไม่ได้มีกรอบที่ต้องเร่งรัดการพิจารณา แต่คดีของศาลรัฐธรรมนูญในช่วงหลังไม่มีความล่าช้า แทบไม่มีคดีตกค้าง แต่มีกรอบเรื่องเดียวก็คือ คดีเรื่องเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เกี่ยวกับเรื่องแปลงบประมาณเพื่อใช้ประโยชน์ส่วนตน ซึ่งกฎหมายรัฐธรรมนูญจะล็อกไว้ จะต้องให้ศาลรัฐธรรมนูญนั้นพิจารณาแล้วเสร็จภายใน สิบห้า วันถามว่าปมคลิปเสียงนั้นหนักใจหรือไม่ นายนครินทร์บอกว่าแน่นอนว่าหนักใจ แต่ในเมื่อเราอยู่ตรงนี้ก็ต้องทำตามหน้าที่ ถามเพิ่มเติมว่าคดีล้มล้างการปกครองขณะนี้ยังมีคดีตกค้างอยู่หรือไม่ ขณะนี้ยังไม่มีภายหลังจากที่เพิ่งมีคำสั่งไม่รับคำร้องในคดีที่แล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ